รีวิวผลเยติที่เพิ่งเข้ามาใหม่ จะเป็นยังไง ไปดูกัน อืม อร่อยมากเลย เออ ขออนุญาตฟาร์มาสแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนมาดู skill หนึ่งของเจ้าผลเยติกันดีกว่านะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนขึ้นน้ำแข็งใส่ monster ให้ไประยะไกลเลยนะครับทุกคนส่วน skill ที่สองครับเป็นการเหมือนเอาลูกบอลหิมะมาใส่ monster นะครับผมก็คือโคตรเท่มากเลยครับ ส่วน skill ที่สามนะครับก็คือเป็นการพุ่งชนเจ้าศัตรูนะครับแล้วแช่แข็งศัตรูแล้วก็เตะมันไปเลยนะครับโอ้โห ส่วน skill ที่สี่นะครับสามารถเป็นตัวเยติได้นะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถตีธรรมดากันได้ด้วยนะครับโอ้โห บอกเลยโคตรเท่นะครับสะเทือนใจแน่ส่วน skill สุดท้ายนะครับเป็นการพุ่งไปนะครับ แล้วจับศัตรูมาเขวี้ยงเขวี้ยงแล้วก็ทืบกระทืบนะครับโอ้โหบอกเลยผมให้เต็มสิบแน่ skill นี้อ่ะและอีกอย่างหนึ่งครับผลเยติเนี่ยสามารถเดินบนน้ำได้นะครับแบบเสมือนเท่าๆผลน้ำแข็งเลยครับโอ้โห